โรงเรือนที่เห็นอยู่นี่คือโรงเรือนของนกขุนเนาะค่ะ โรงเรือนนกอนุบาลก็จะเป็นรูปแบบเดียวกันเนาะค่ะ เพียงแต่ว่ามีม่านปิดมิดชิดทุกด้านเนาะค่ะ มื้อนี้เฮาสิมาทำความสะอาดโรงเรือนนกขุน เพื่อจะรอต้อนรับนกขุนรุ่นต่อไปจ้า นกกระทาระยะขุนของฟาร์มเฮาจะอยู่อายุที่ 10 มื้อถึง 30 มื้อจ้า นกรุ่นนี้อยู่เลทมาถึง 35 มื้อค่ะ ก่อนออกจำหน่ายเพิ่นก็เลยเริ่มให้ไข่แล้วก็มีจ้า ที่เห็นดันๆ ออกอยู่หั้นคือแกลบผสมขี้เนาะค่ะ เพราะว่าเฮาต้องใส่แกลบฮองก่อนที่จะเอานกเข้ามาเลี้ยงในคอกค่ะ พื้นที่ของการเลี้ยงนกขุนเนาะค่ะ อยู่ฟาร์มเฮาจะอยู่ที่ 1 ตารางเมตรต่อนก 100 โตจ้า คอกของการเลี้ยงนกขุนอากาศต้องปลอดโปร่งแบบที่เห็นนี่เนาะค่ะ แล้วก็ต้องมีตาข่ายล้อมให้มิดชิด เพื่อกันนกธรรมชาติเข้ามากินอาหาร แล้วก็เอาเชื้อโรคเข้ามาแพร่ให้นกเฮาจ้า เบิ่งก็ฮู้ว่ามีความสุขกับการเฮ็ดงานส่ำใด เอาๆ เฮ็ดต่อ เฮ็ดต่อ หลังจากกวาดต้อมต้อมเป็นกองแล้ว เฮาก็จะฮ่ายใส่กระสอบเนาะค่ะ เอาไว้ถ้าจำหน่ายเป็นขี้นกกระทาแบบผสมแกลบจ้า ฮ่ายกระสอบเรียบร้อยก็ปัดกวาดให้สะอาดเนาะค่ะ เพื่อให้ง่ายต่อการฉีดน้ำ เฮาต้องฉีดน้ำทำความสะอาด เอาขี้นก เอาอิหยังกะซ่างเชื้อโรคต่างๆ เนาะค่ะ ที่มันติดมาจากรุ่นก่อนออกให้เรียบร้อย หลังจากเฮาล้างแล้วเนาะค่ะ เฮาก็จะใส่ปูนขาวโรยไว้หนึ่งรอบก่อนเนาะค่ะ พักคอกไว้ให้แห้งประมาณ 3 มื้อ ฉีดยาฆ่าเชื้อแล้วก็รองแกลบรอรับนกรุ่นต่อไปค่ะ นกรุ่นนี้เฮาจะให้กินอาหารตลอดมื้อตลอดคืนเนาะค่ะ ทั้งน้ำทั้งอาหาร เพื่อให้รวดเร็วในการเจริญเติบโต ฟาร์มนกกระทากฤษณ์นิญาจ้า